Just wanted to make them proud, but you can tell ups from downs.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหญิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราจะมารีวิวรถ Ford Everest นะฮะ ติดฝาท้ายไฟฟ้า Ford Everest นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ย ก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้จากโรงงาน แต่สำหรับรุ่นตัวโลไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงาน ใครอยากติดนะครับ สามารถมาติดได้ที่ Auto Lift Tech นะฮะ เราจะมาลองมาดูระบบการทำงานฝาท้ายไฟฟ้าของ Ford Everest นะฮะ อันนี้นะครับเป็นกุญแจเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงนะครับผม เราสามารถสั่งการด้วยรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ผมจะสั่งเปิดนะ กด 2 ครั้งนะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานนะครับผม และสั่งปิดได้ด้วยนะฮะด้วยรีโมทนะครับ กด 2 ครั้งเหมือนกันครับ นี่นะครับ สั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ สวยงามนะครับ และยังมีระบบที่สามารถเปิดได้ที่ฝาท้ายไฟฟ้าเดิมด้วยนะครับ กดเลย นี่นะฮะเจ๋งมากนะครับ เพราะว่าฝาท้ายไฟฟ้า Ford เนี่ยค่อนข้างหนัก รุ่นตัวโลนะฮะสามารถมาติดได้ แล้วจะมีตรงนี้นะครับ ที่ปุ่มฝาท้ายก็สามารถกดใช้ได้นะครับกดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับผม สวยงามนะฮะ และอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ประตูด้านข้างคนขับ ช่างบูมไปไหน กลัวกล้องนะครับ ช่างที่นี่กลัวกล้อง อันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะฮะ เพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ที่คอนโซลข้างคนขับนะฮะสวยงามนะครับสำหรับตัวปุ่ม อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะหนึ่งสองสาม ฝาท้ายฟ้านะครับ ระบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยสำหรับตัว Ford Everest นะฮะ นี่นะครับ แล้วผมปิดท้ายด้วยการกดโชว์ด้วยรีโมทอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดปิดนะฮะ สวยงามนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการรีวิวฝาท้ายไฟฟ้า Ford Everest ไปเพียงเท่านี้นะฮะหากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Auto Lift Tech นะครับ โทรมาได้เลยนะฮะ มีหญิงคุณต้นคุณตั้มนะครับ ยินดีให้บริการ หรือว่าจะทัก Facebook มาก็ได้นะครับ Auto Lift Tech หรือว่าจะ add Line มาก็ได้นะฮะ @autolifttech นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Friends and I lived off campus in a dingy apartment on a twin bed mattress. Sucked, but I kept my grades up for a bit. I would kick it with some homies every now and again, but the Laramie cold was keeping me inside.